ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ กับช่อง AEMMY CHANNEL ค่ะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะคะ และก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับเอมมี่เหมือนเดิมนะคะ กับการแต่งตัวสวยพี่น้องคะ มื้อนี้แต่งตัวสวยสิไปไส แต่งตัวสวยเพราะว่าเพิ่งตื่นตอนนี้ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันตรุษจีนนะคะทุกคนค่ะ ผู้ลางคนกะหลายๆคนกะอาจจะได้อั่งเปาอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหนูก็คือไม่เคยได้นะคะ เพราะว่าทางบ้านหนูกะบ่แม่นเชื้อสายจีนนะเนาะ ไม่ใช่เชื้อสาย ไม่ใช่เชื้อ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่เชื้อสายจีนนะคะ กะบ่แม่นคนเชื้อสายจีน กะเป็นคนอีสานบ้านเฮา เป็นคนไทยแท้ๆ ตอนนี้แหละพี่น้องคะ ซึ่งน้องเอ็มก็เลยคิดว่า ถ้าเฮาบ่ได้อั่งเปาก็บ่เป็นหยังดอกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็ถือโอกาส น้องเอ็มก็สิถือโอกาสนะคะ เอาทองไปเปลี่ยนให้คุณแม่นะคะ ทองที่จับฉลากได้ เป็นแหวนหนึ่งวงนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร กำไลข้อมือนะคะ ที่พี่แพรวให้มานะคะ ตอนที่เป็นกำไลคอแขนของที่ว่าอั่งเปาทำงานปีใหม่ ของขวัญปีใหม่จากทำงานบริษัทพราวชาร์มมิ่งที่พี่แพรวให้มานะคะ แล้วก็แหวนที่จับฉลากมาได้นะคะ น้องเอ็มกะสิเอากำไลแขนไปขาย แล้วก็เอาแหวนไปขาย แล้วก็ซื้อเป็นเส้นใหม่รวมกันเป็นสร้อยทองนะคะ แล้วก็สิเพิ่มเงินอีกล่ะ จะซื้อเป็น 2 สลึงนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ให้อั่งเปาคุณแม่ เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มาน้องเอ็มยังไม่ได้ให้คุณแม่เลย ยังไม่ได้ให้อะไรเลย เพราะว่าคือตอนนั้นคือจะบอกเลยว่าช็อตจริงๆ ตอนปีใหม่คือเราช็อตมาก ทั้งตอนปีใหม่นี่คือเฮารายจ่ายคือเฮาหลายแฮง ก็เลยบอกว่า โอ๊ยแม่ อันปีใหม่นี่อย่าฟ้าวเด้อ ของขวัญปีใหม่ก็อย่าฟ้าวเด้อ บอกอีพ่อนำแน่ ก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยมาตอนนี้นะคะ ซึ่งก็เลยว่าถ้างั้นมื้อนี้ก็คงจะถึงเวลาแล้วล่ะ ทองก็เดี๋ยวเป็นทองที่เฮาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮา ก็คืออั่งเปาปีใหม่นะ พี่แพรวตั้งใจจะให้อยู่แล้วนะคะ ก็คือตอนที่เฮ็ดงานอยู่นะคะ เพราะว่ายอดขายคือถล่มทลายมากพี่น้องคะ ก็ซึ่งเหมือนเป็นน้ำพักน้ำแรงของหนูอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็แหวนก็คือเป็นความโชคดีของหนู ก็คือได้แหวนมานะคะ ซึ่งหนูก็จะเอามูลค่าตรงนี้ของตรงนี้นะคะ ไปขายแล้วก็มาซื้อโฮมกันเป็นสร้อยทองหนึ่งเส้น แล้วก็เพิ่มเงินเข้าไปอีก แต่ว่าสัญญาว่าจะเพิ่มให้คุณแม่ทุกๆปี หรือว่าทุกๆโอกาสที่หนูได้เงินหลาย หนูก็จะเอาทองไปเพิ่ม ไปเพิ่ม ไปเพิ่มให้คุณแม่ตลอดนะคะ ซึ่งก็แบบว่ามันก็เป็นความตั้งใจของหนูแล้วล่ะ คืออยากซื้อทองให้คุณแม่ตั้งแต่วันเกิดคุณแม่ปีก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือไม่มีโอกาสนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือประจวบเหมาะเป็นโอกาสดี แล้วก็ฤกษ์งามยามดีนะคะพี่น้องคะ ก็คือกะอยากให้คุณแม่นะคะ อยากให้คุณแม่ได้ใส่ทองสวยๆ เพราะว่า หนูเคยเห็นคุณแม่ใส่ทองตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่ประถมนะคะต้องบอกให้ฟังก่อนต้องบอกให้เพื่อนพี่น้องฟังก่อนว่า เคยเห็นคุณแม่ใส่ทองตั้งแต่อยู่ประถมแล้วซึ่งตอนนั้น คุณยายกะบ่ทันได้เสียคุณยายเสีย คุณยายก็เสียไปแล้วก็คุณแม่ก็ได้เอาเงินไปจัดงานศพไปอีหยังไปใช้ค่าใช้จ่ายรักษานู่นนี่นั่นก็คือคุณแม่ก็ต้องได้ขายทองจากปกติที่คุณแม่มีแหวนทองใส่มีสร้อยทองใส่ก็คือคุณแม่ก็บ่มีแล้วซึ่ง พ่อหนูอยู่ เขาเรียกว่าหยัง ประถมศึกษาตอนปลายนะคะคุณตาก็ได้เสียไปนะคะซึ่งคุณแม่ก็ได้เอาทองเอาอย่างคือสิ่งของมีค่าคือก็ต้องขายไปเพื่อรักษาคุณตานะคะพี่น้องคะกะซึ่งมันก็บ่แม่นเรื่องผิดดอกแต่ว่าก็คือน้องเอมเคยจำภาพที่คุณแม่ใส่ทองก็ดูแม่แบบเฮาก็อยากให้แม่เฮาใส่อ่ะเนาะจริงๆอันที่จริงหนูน่ะเป็นคนที่ ถ้าหนูซื้อเองน่ะหนูจะไม่ซื้อหนูไม่อยากได้นะทองแต่ว่าถ้ามีคนให้มาหรือว่าจับฉลากได้อะไรแบบนี้ก็คืออยากได้อยู่นะคะกับพี่น้องคะกับประมาณนั้นแหละเนาะก็คือคำพูดยังให้อั่งเปาน้องเอมนะคะ คุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องก่อนว่าบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งหลายมื้อเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากเสริมหน้าอกมาก็แบบว่าพักฟื้นเนาะพี่น้องนะคะก็อย่าฝ่าด่ากันเด้อมื้อนี้ราคาเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนทองไปเพิ่มทองเอียงกันจังว่ากันมาดูกันว่าจะไปทำอยู่ที่ร้านไหนนะคะแต่ว่ากะสิเพราะว่าอยู่เรื่องนี่มันมีร้านทองหลายร้านแห่งพี่น้องคะโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวกะสิไปเปลี่ยนทองนะคะแล้วก็ค่อยจะเอาไปให้คุณแม่วันหลังนะคะเพราะว่ามื้อนี้คือรู้สึกว่ามันอาจจะค่ำแล้วล่ะเพราะว่าคือ ก็ไปกับพี่เปี้ยวด้วยแหละเนาะไปธุระหลายอย่างมันก็อาจสิค่ำมันสินะก็บ่อยากไปเพราะว่าบ้านน้องเอ็มคือมันอยู่ห่างไกลมากห่างไกลจากบ้านหินเหล็กไฟมากประมาณ30กับ40โลนะพี่น้องค่ะถ้ามันค่ำแล้วมันไปมามันก็บ่สะดวกมันอันตรายเนาะพี่น้องนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านทองนะคะ โอ๊ย ผิดแผนอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะผิดแผนอีกแล้ว โมโห ผิดแผนอีกแล้วทุกคนอุตส่าห์เปิดคลิปไว้อย่างดิบดี งงมากแม่ สรุปก็คือวันนี้ก็คือตุบแล้วนะคะสรุปก็คือวันนี้ตุบ ตุบก็คือแปลว่าจบแปลว่าพังแปลว่ามงแปลว่าไม่มง แปลว่าไม่สวยแปลว่าไม่ปังแปลว่าก็คือแบบว่า แปลว่าตุย วันนั้นจะเบ้ไอโกะมากงงมากค่ะทุกคนค่ะก็คือตอนแรกก็คือว่าจะพากันขี่มอไซค์ไปสองคนกับพี่เปียวแต่ว่าคือนี่ พี่เปียวก็เลยบอกว่าอุ๊ยไอ้นิ้งมาแล้วไอ้โอ๊บมาแล้วก็คือจังว่าทาให้ไอ้นิ้งอันพาไปจังซี่นะทาให้ไอ้นิ้งพาไปเพราะว่าจะขี่รถใหญ่ไปมันจังอันนี้ก็มอไซค์จังซี่นะ สรุปก็คือตุบค่ะเพราะว่า ไม่น่าใกล้โอ๊บเพิ่นอันเอารถไปธุระอยู่เรื่องจังซี่นะเพิ่นอันบ่ได้มาตั้งแต่หนูพวกหนูก็เริ่มบ่ได้ไปนะคะทุกคนค่ะ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะคะที่จะต้องไปซื้อ อันนี้จริงคือเฮาก็อยากเห็นมันแล้วมันทัวคือมื้อนี้มันได้ตั้งใจเลยแล้วแหมมื้อนี้ล่ะเราแต่งตัวสุดซะอย่างดิบดีนะคะอุตส่าห์คิดว่าจะได้ไปไงเพราะว่าคือว่าจะไปซื้อว่าจะไปเปลี่ยนทองแล้วก็อีหยังนู่นนี่นั่นแล้วก็คือว่าจะไปซื้อของมาเฮ็ดคลิปนะคะสรุปก็คือตุยก็คือไม่ได้ทำคลิปก็คือได้คลิปเดียวคลิปนี้ นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือร้านทองอยู่เรื่องรถทางมันปิด5 โมงนะคะมันปิด5 โมงแล้วที่นี่ก็คือ คันไปว่าคันเข้าไปเกิน5 โมงบางเทื่อร้านมันอาจจะบ่เปิดเพราะมันก็ต้องปิดไปแล้วเนาะ5 โมงเขาก็คือเป็นเวลาปิดนั่นแหละแต่ว่าบางร้านเพิ่นก็มีแบบหยวนๆให้อยู่ได้แต่ว่าคือ มันก็คือบ่ได้ไปนะคะทุกคนค่ะก็ได้จักสีจังใดเนาะแล้วก็แบบว่าเราก็ได้มาซ้อมเต้นนะคะวันนี้ ก็คือก็เลยต้องกลายเป็นคลิปซ้อมเต้นกลายไป <laughs> โอ้ยสัว มันแบบว่ามันเสียความตั้งใจแหม่ทุกคนคือเราจะอยากคือเราเตรียมตัวเตรียมเงินเตรียมหยังคือเรียบร้อยไว้แล้วแหม นั่นล่ะก็จะสิวางใดเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปธุระตอนแรกก็ว่าถ้าขี่มอไซค์ไปก็คงปานนี้ก็คงแบบว่า ก็คงได้เปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเห็นบ่ล่ะ มันจะต้องมีตุ๋ยมีเนี่ยมาตุ๋ยมีเนี่ยมาขัดขวางเพราะว่าวันนี้ก็คือตั้งใจว่าจะไปซื้อ ผลไม้มาไว้ให้คุณยายทวดด้วยนะคะเนื่องในโอกาสแบบว่าปีใหม่อั่งเปาแล้วก็สิไปกดเงินสดมาไว้ให้เพิ่นนำจังซี่นะเพราะว่า เงิน YouTube ออกจังซี่นะงวดว่าหันนี่ล่ะเงิน YouTube หนูออกเยอะนะคะเพราะว่าก็คือ มันมีกระแสด้วยแหละเดือนก่อนนะคะเงิน YouTube มันออกเยอะมันก็เลยมีกระแสเนาะทุกคนค่ะก็เลยว่าจะไปซื้อผลไม้หลากไม้มาให้ไว้ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นกลับเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเนาะ ก็เลยว่าสิซื้อมาให้คุณยายทวดนะคะสรุปก็คือตุยนะคะทุกคนค่ะนะคะ น้องปอนสวยชาแนล
เอาเลยค่ะ
หลดแหงอุ้ย ผมอีปอนเขาเป็นต้องตรงคือดีขึ้น
ถึกน้ำโคกบำรุง
<laughs> อย่ามันเป็นตำนานเอาว่าผมเธอดีขึ้นจากแต่ก่อนดิตอนที่ฉันเธอมาใหม่ๆน่ะผมเธอแบบคือไม่กว่าแบบค่ากว่านี้น่ะนะหรือว่าย้อมผมดำมันก็เลยแบบปกปิดบอก
บ่ดำเด้ฉันไปยอมเตียนคาราเมล
โอ้ เอาละไหมคะตอนนี้ก็เป็นช่วงพักการซ้อมนะคะซ้อมได้ประมาณซ้อม1 นาทีพัก1 ชั่วโมง <laughs> พี่น้องขานี่ล่ะเห็นบอ ไอ้ยังใส่สปอร์ตมาหอดแล้ว ซ้อม ไผ เขายังโพดด่าเฮาอยู่ ว่าเฮาใส่เสียงดัง
เป็นบ้าเด้อเฮาสอบเป็นการเป็นงาน
เอาแมนยูบิวตี้อ่ะ
บอลลำโพงเขาหันมาฟังที
คนสวย
สวัสดี
สวยจังอ่ะ
เอา
เต้นแบบคนละทาง
กับคนงามเขากับงามอยู่แล้ว
เดี๋ยว หันข้างๆสิ อุ้ยเหมือนแอน
อันนี้เนี่ย
อุ้ยเหมือนพี่จี้
ไม่ใช่ ฝั่งนี้เหมือนนก ฝั่งนี้เหมือนหนู ฝั่งนี้เหมือน นกพิราบ
เอาจับหน้ากันนี่อีหยังนี่
สัตว์
เอาจับหน้ากันนี่คืออีหยังนี่จับหน้ากันนี่มีอะไรหรือเปล่าหรืองง
ร่วมสัตว์ มานั่งยิ้มให้พี่น้องชมเบิงเพื่อจะได้เห็นอันหากไส้แน่หนามึง
อ๋อ <laughs> <laughs> เพื่อสิการกันจังสั้นบ่ได้
เห็นเพื่อนแบบหน้าตาแบบหน้าตาดีกันไป
เอาโซ่ โซ่ไม่ได้ไปสีดนี่แหละพี่น้อง
ยังเกาะ
โซ่ไม่ได้ไปสีด
สีแล้วงามกับเขาก็ต้องสีไง
เอาอย่าเฝ้า
ดีกว่าไม่สีแล้วก็ไม่สวย
นั่งใกล้ๆกันผมคือกันแท้
หรือบอก
เอาบ่เป็นฝาแฝดกันบอก
ผมคือกันอีหลี
มวย
บ่เป็นฝาแฝดกันบอก
โอ้ย
อย่า พี่หนิงอ่ะจะไปไหนอ่ะเราอ่ะ
เอากันนั่นกันใช้ก็ไป
<laughs> ร้านทองถือว่าปิดอุตส่าห์เปิดคลิปไว้จนปิดคลิปแล้วนี่อุ้ยงง <laughs> บ่ได้ไปร้านทองจอย
ลองไปเบิ่งก็ได้คันบ่
นะคะ ถ้าร้านทองบ่ปิดนอกกับถือว่าโชคดีไปนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มีโอกาสปิดเนาะ
ไปบังเอิญ
ปิดเบอร์แล้วตัวอุ้ยฉันนั่งทางแต่ใบ น้องเจลนะคะแฟนคลับถามหาเยอะมากเลย
ค่ะ
เป็นยังไง
จ้า
เป็นยังไงตอนนั้นไปผ่าไส้ติ่งนะเป็นยังไง
โอ้ยไม่ได้ผ่า
โอ้ไม่ได้ผ่าบอก
บอลำไส้อักเสบ
โอ้ลำไส้อักเสบซื่อ
หมอวานเป็นไส้ติ่งโอ้ยตกใจประหยัดพา
อุ้ย
ย่านดูพาตอนแรกยวนข้ามคนอันยวนข้ามคนแก้วเขาจะส่งไปยโสวันนี้ก็เลยว่านอนเบิ่งอาการก่อนซะหมอ
เอาเป็นไส้ติ่งไม่ก็ต้องฝ่าผ่าแล้วบ่แม่นบอกว่า
แม่
อันตรายดิไส้ติ่งนะ เนาะ
เพิ่นก็ให้ยาแล้วก็เศร้า
นี่นะคะน้องเจลนะคะทุกคนค่ะพี่น้องน้องไม่ได้หายไปไซเดอร์ทุกคนค่ะ
ใส่ค่ะอยู่ละค่ะ
นี่แหละบรรยากาศในการซ้อมกำลังตกลงกันว่าสิพากันซ้อมจักโมงจักย่ามมือใดหรืองามยามดีเพราะว่าวันนี้เราก็ขาดตัวเล็กเพราะว่าตัวเล็กไปอุดรนะคะมือนี้ก็คือคนบ่ครบบุคลากรไม่ครบนะคะก็เลยว่า ยังมีแบบว่าอะไรยังไงอยู่เนาะก็เลยยังถ่ากันอยู่หรือเปล่าหรือจังใด ยังไงอะแม่ ปุริเย่ไหมไปปิดคลิปก่อน
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะแล้วก็กดติดตามปูเปรี้ยวสลวน
<laughs> แม่ พูดเหมือนคนเมาตลอดเวลาเลยอะแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามปูเปรี้ยวสลวนแล้วก็ทุกคนในทีมงานด้วยนะคะเดี๋ยวบอก
พูดเหมือนแม่หญิงลีสิ ในการนี้พระมหาเทวีเจ้าฝากกดไลค์และก็แชร์
เลย
น้องๆเยาวชน
ฟิวยังบอกนี่แหม
พี่ยังไม่ปังใช่ไหม
ฟิวยังแบบเบลออยู่นะคะ
เอาพี่เบอร์อยู่เอาพวกคืนพี่เปรี้ยว เมื่อคืนพี่เปรี้ยวฉ่ำใช่ไหมอ๋อ
ใช่เมื่อคืนนี้นอนเฝ้าเขา
นอนโอ้นอนเฝ้านะคะโอเคค่ะทุกคนกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน้องเอ็มกับสิละนี่ละพากันซ้อมแหละเพราะว่าคือเมื่อกี้เราก็ซ้อมไปเกือบเครื่องเพลงแล้วเนาะก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นท่าเดียวกันไหมเป็นท่าเดียวกันกับหลายๆเพลงเพราะว่าครูเดียวกันสอนนะคะมันก็เลยว่า
ไม่นอนวันนี้ ใช่ค่ะ คือบางเท่ากับใช้ความจำเอาเพราะว่ายอมรับอยู่ว่าเอาก็เร็วอยู่นะ
ใช่ จริงแต่ว่าจะบอกเลยว่าซ้อมแค่2 วันปกติเพลงเพลงหนึ่งอะแกะเป็นอาทิตย์แต่ว่าอันนี้คือเพื่อแฟนคลับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อในการนี้น้องๆเยาวชนอาจจะมีคำหยาบอยู่บ้างก็บุพการีก็ต้องแนะนำกันนะคะพระมหาเทวีเจ้าหนึ่งปุริเย่มาก
เนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ